โอ้ยน่าชอบจังเลย
โอ้โหโอ้โห มาได้เลยค่ะพี่ มาเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
ขอซิมหน่อยค่ะ ขอซิมสักหนึ่งทัพพีอ่า
โอ้ยทำไมเขาทำไมมัน
เขาได้
นี่
เขียวๆอ่ะทำไมเขียว
เราต้องยังไงคะราด
เขาซิมก่อนเลย
กินกับหมูหวานใช่ไหมคะ
ใช่ หมูหวานแล้ว
หมูหวานแล้วก็ราดน้ำจิ้มแจ่วนี่
หมู แล้วก็หมูกรอบ
โอ้ย
แล้วก็หมูกรอบนี่แคบหมูแคบหมูเข้าไปด้วยนี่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 
นี่
อันนี้เขาเรียกว่าข้าวผัดไข่ผำ
อ๋อเขียวๆนี่คือไข่ผำ
ไข่ผำนี่เป็นซุปเปอร์ผักเลย
อืม
ใช
นะ
่
อร่อยมาก
หากินยากอยู่นะโปรตีนแห่งอนาคตนะจ๊ะ
เห็น ใช
ไม่เหม็น่เหี่ยวไม่เหม็นเหี่ยวเลย
เอาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ววันนี้ที่เห็นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะนำมาให้นะบอกเลยน่าช็อปแล้วก็น่าไปมากๆใช่ไหมจ๊ะย่าจ๋า
ใช่แล้วจ้าของกินเพียบเลยมีงาน
นี่ค่ะ ใช่และที่บุงกินอยู่อันนี้เขาเรียกว่าข้าวผัดเจ๊กเชย
อ่า
เจ๊กเชยไข่ผำ
ถูกต้อง
นี่
เก๋มากยังมีของกินอีกเยอะเลยนะคะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะคะแต่สามารถไปช็อปกันได้นะคะในวันที่
ใช่
สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ
ใช่
ที่งานสระบุรี Central of Food Expo ค่ะบริเวณที่จัดงานคือลานจอดรถศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรีค่ะซึ่งงานนี้นะคะจัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระบุรีค่ะ
อืม สระบุรีพูดถึงก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่แล้วก็ไปเที่ยวได้นะคะเราแนะนำแขกเราดีกว่านะคะท่านจิตตินันท์ชวรินทร์ค่ะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีค่ะ
ไม่ไกล ชั่วโมงนิดๆ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องให้ท่านแนะนำเพราะวันนี้ของเยอะมากเลยละลานตาไปหมดเลย
ค่ะค่ะ
นะคะเล่าถึงเรื่องงานของสระบุรี Central of Food Expo หน่อยคืองานอะไรแล้วมีความสำคัญยังไงบ้างคะท่าน
ก็คือเป็นงานที่เราจะเปิดให้รู้ว่าสระบุรีเนี่ยนะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
เยี่ยม
โดยทางจังหวัดจัดงานร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระบุรี ซึ่งได้ความร่วมได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชน และก็ทุกภาคส่วนค่ะ เพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยค่ะมีทุกอย่างทั้งเออเอ่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเออของแห้งของสดของรับประทานพร้อมรับประทานหรือ
นี่ ค่ะ
freeze dry เพื่อไปรับประทานที่บ้านมีทุกอย่างค่ะ
ก็คือครบ
หลากหลาย
นะคะ
จบที่งานนี้เพราะฉะนั้นหลายคนอยาก
มาก
ถูกค่ะ
รู้แล้วว่าสิ่งที่น่าสนใจในงานที่ท่านบอกเนี่ยว่ามีครบหมดทุกอย่างเลยมีอะไรบ้างคะท่าน
อืม
เห็นมีข้าวเยอะมากๆมีอะไรบ้างคะท่าน
เออ ใช่
ค่ะ
คะ
ก็คือข้าวนะคะที่น้องทานอยู่เนี่ย
นี่จ้ะนี่จ้ะ
ก็คือข้าวข้าวเจ๊กเชยนะคะ ซึ่งเป็นข้าวโปรตีนน้ำตาลต่ำแล้วมาทำข้าวผัด
ข้าวเจ๊ก
อ่ะเรามีข้าวเจ๊กเชยนี่อย่างนี้ในงานนะ
ใช่ใช่
แล้ว
คะ
ค่ะ
ถุงใหญ่ๆอันนี้เหมือนกันไหมคะ
แล้วก็มีข้าวสารข้าวหอมมะลิเนื่องจากว่าที่ละที่สระบุรีเนี่ยค่ะมีโรงงานโรงสีที่กะแล้วก็มีแพคเกจจิ้งด้วยดังนั้น
นี่ข้าวหอม นี่
ถ้าเป็นผู้ค้าสามารถที่จะมาร่วมเจรจากันได้ด้วยนะคะนอกจากซื้อปลีกแล้วนะคะ
ค่ะ นะ ซื้อไปขายได้โอ
ใช่ค่ะ
อัน้นี้
ดีมาก
นี่ค่ะ
คือ
ค่ะ
โอ้น้ำ
มี
น้ำพริก
พริก
มีน้ำพริก
เห็นไหมคะ
มีน้ำพริก
ด้วย
นะ
ด้วย
ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
คะมีน้ำพริกมีน้ำตาล
อ๋อนี่
น้ำตาล
น้ำตาลสดาแล้วก็มีโรงงานน้ำตาลด้วยนะคะ
น้ำตาล
น้ำชงน้ำเชื่อมเห็นไหมคะเนี่ยมีหมด
อ๋ออันนี้คือน้ำน้ำเชื่อมที่เขาทำแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาเราไปผสมขนมหรือทำ
ใช่ค่ะ
จบ
ใช่
อาหาร
เลย
มีทุกอย่างเห็นไหมคะ
ใช่เราไม่ต้องไปเคี่ยวน้ำตาลไง
อ่าอย่างที่แจ้งอะค่ะ
น้ำเชื่อมละลายเร็ว
ซื้อปลีกซื้อสด ซื้อร่วม ซื้อเจรจาธุรกิจได้หมดมีทุกอย่างคุกกี้ขนม
เนอะ ได้หมดเลย
อันนี้เป็นคุกกี้อินทผลัมนะคะอันนี้เป็นน้ำมาเบอรี่นะคะที่ซึ่งสระบุรีเรามีแหล่งปลูก
วิ ค่ะ
อันนี้คือ
ถ้า
เป็นโยเกิร์ตเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีนมสดนะคะ นมสดจากมวกเหล็กนะคะใช่ใช่ใช่
มีแหล่งผลิตนมด้วยของมวกเหล็กไงขึ้นชื่อ
คือเราก็มีมีที่เลี้ยง นม
เนอะเลี้ยง
ค่ะเลี้ยง
ใช่ค่ะมีฟาร์ม
โคนม
วัว
โคนม
โคนมอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
ค่ะ
นมมีคุณภาพ
ใช่ค่ะ ใช่
ขวดขวดที่น้องบูม
อันนี้เป็นแคบหมูเป็นไส้กรอกหมูซึ่งมีด้วยของเอ่อผลิตภัณฑ์ดาวทอง
ค่ะ น่ากินมาก เขาคลุกกับแบบสมุนไพรนะคะท่านเห็นไหมคะนี
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ
วิอันนี้น่ากิน่มากคุณย่า
แห้งกรอบอร่อยค่ะ
น่ากิน นี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะและที่
อืม
โหละลานตาไปหมด
บูมเห็นอยู่เนี้ยบูม
สี
เลยอ่ะ
ตกใจมากคุณ
สีอ่ะ มันคืออะไรบูม
น้ำเห็ด
อืม
น้ำเห็ดสามอย่าง
น้ำเห็ด ดิฉันต้องชิมเลย อันนี้ชิมได้ใช่ไหมคะ
ซึ่งเขาบอก
ได้เลยเชิญค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าเห็ดเราต้องทานสามอย่างรวมกัน
อันนี้ก็สุขภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
healthy เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สวยกว่าเดิม
นี่
น้ำเห็ดอ้าวโหกระดกเลยค่ะ
กินแล้วสวยกินแล้ว ตายแล้วมูอย่าหมดนะเดี๋ยวย่าจะกินมั้ง
สามมีมีมีเห็ดอะไรบ้างคะ
เห็ดมีเห็ดสามอย่าง
อันนี้มีเห็ด
อืม
พุ่มดูรวมกัน
ออรินจิ
อ่า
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 อันนี้อันนี้คือสูตรใบเตยเห็ดออรินจิคุณ
ก็จะหอมใบ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะ
เตย
สีเหลือง
มีเห็ดแต่ละอย่าง
ใช
อันนี้
นี่
่
น้ำเก๊กฮวยออรินจิแต่
ก็จะก็เป็นเห็ดสามอย่างแต่มีกลิ่นเก๊กฮวย
อ่า คือทุกทุกอย่างมีเห็ดที่เอามาผสมกับตัวอื่นๆนะคะ
อ๋อนี่นี่
ก็จะทานง่าย
ใช่ค่ะ
มีเห็ดหูหนูดำ เห็ดหูหนูขาว
อืม
เห็ดออรินจิ แล้วก็มีเนื้อมะตูมด้วย
อันนั้นน่ะเห็ดสามอย่าง
อ่ะ
อืม
สำหรับผิวหิวมีอะไรอีกคะ
ต่อไปน้ำผึ้ง
สวยแล้วสวยขึ้นอีกค่ะ
น้ำผึ้ง
มีน้ำผึ้งด้วยใช่ไหมคะท่าน
ใช่ค่ะ มีน้ำผึ้งแล้วก็นี่เป็น
มาเป็นลังอย่างนี้เลย
ใช่ใช่บิรับประทานก็จะอร่อยมากนะคะอันนี้ทานสด
รังผึ้ง
ใช่
ได้ใช่ค่ะ Instant Coffee
คือชงทานได้เลย
ที่ผสมหมามุ้ยใช่ค่ะ
อ๋อแสดงเขามีคุณประโยชน์ของเขาเนอะหมามุ้ย
อืม อุ้ยหอมมาก
อืมอันนี้เป็นน้ำซอสกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ
ซอสอบวุ้นเส้นอ่ะง่าย
ใช่แล้วก็มีแบบเป็นชุด มีแบบเป็นชุดนี่ค่ะ
คือไปคลุกกับวุ้นเส้นอบได้เลยไม่ต้องมานั่งปรุงอะไรยุ่งยาก
ถูกถูกถูกใช่ค่ะ แล้วมีเป็นชุดที่สามารถทำได้เลยด้วยนะคะ เอาวุ้นเส้นไปทำ
โอ้
อ๋อ
ปุ๊บมีวุ้นเส้นในนี้เลย
มีวุ้นเส้นในนี้เลย
สระบุรีต้องบอกว่าไม่ได้มีแต่กะหรี่ปั๊บนะคะ เห็นไหมคะ
ค่ะอันนี้อะไรคะ
มะม่วงหนึบเอามะม่วงเนี่ยนะคะมาฝาน
ขาย นุ่มกว่า
แล้วก็ไปทำให้สุก
มันคือเป็นชิ้นเลย
อุ้ย อร่อย
ถูกไหมคะ อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ เป็นรสชาติของมะม่วงเลย
อืมอร่อย
อืม
อืม
มะม่วงเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้อร่อย
แล้วไม่ไม่ใช่เป็นแบบมะม่วงกวน
เหมือนกึ่งแช่อิ่ม
เออ
แต่ก็แห้ง
แต่ไม่ได้แช่นะคะ อันนี้เป็นเป็นความหวานของมะม่วง ไม่ผสมใดๆทั้งสิ้น
ๆอืม
อ๋ออันนี้เหรอคะ
ที่เป็นเผือกหอม
อ๋อ
ถือว่าเป็นผลไม้ จี ไอ ของอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี เนื้อมันจะนุ่มหนึบเวลามาทำอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
อืม
แกงบวชอ่าใช่
ขนมเหรอคะโอ้แกงบวชอร่อย
อร่อยมากค่ะเหนียวนุ่ม
เวลาไปสระบุรีเนี่ยแพทชอบไปซื้อผัก
กระทั่งแบบ อืมเนี่ยอย่าง
นี่
ใช่ใช่เพราะมันจะสดแล้วมันก็จะเป็นพวกผักออร์แกนิก
มันจะสด ถูกแล้วก็หลากหลาย
นี่นี่นี่ แล้ว
ใช่
ด้วย
คืออากาศเขาดีนะเขาปลูกผักได้
ค่ะ
นี่
งาม
อืม
แม้กระทั่งแพ็กเกจจิ้งที่ใส่ผักก็ใช้เป็นแบบว่าเข่งเหมือนเข่งปลาทู
ก็เป็น ใช่เข่ง ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยน่ารัก
ไม่เป็นพลาสติกเอ่อทิ้งไปให้แบบว่าทำลายสิ่งแวดล้อมเลย
อืม ค่ะ
ใช่ใช้กาบกล้วยเนี่ย ดูดิแบบน่ารักปะ
เนี่ยดู อุ้ยน่ารักจังเลยอะค่ะท่าน
แล้วก็เป็น
คือดูรักโลก
นะคะ
ปลอดสารพิษนะคะ
แล้วเราก็เห็นมีปลากรอบด้วยใช่ไหมคะปลา
ใช่ใช่เอาไปทำ
อันนั้นปลาอะไร
เนาะ
ต้มยำไปทำอะไรอย่าง
ที่
เอา
เงี้ยค่ะ
ทำต้มยำปลากรอบอะ
ไปทำต้มโคล้งต้มโคล้ง
ใช่ใช่ต้มโคล้งอืม
โคล้งอะ แล้วที่นี่พริกแห้งเขาก็ขึ้นชื่อเหรอคะ
ถูกใช่ค่ะ
อ๋อแต่ที่บูมเขาอยากได้กลับคือครกค่ะ
อุ้ยเบบี้แครอท
ครกหิน
แล้วก็มีนมด้วยดรมิ
ค่ะ
นมอ่ามี
ว
อืม
นม
อ่ามีหนมเปี๊ยะมีก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก
นมเปี๊ยะ
อ่า
กลับบ้านอีกต่างหาก
อัน
ใช
อ่าบ้านขน่มเปี๊ยะ
นี้ทำเป็นหม้อร้อน
เป็นหม้อร้อนใช่
แม่มดที่เรารู้จักกัน
เป็นหม้อ
ค่ะ
ดี
นี่แล้วก็มีของกินอร่อยอร่อยนี่มีร้านไหนบ้างคะ
ร้อน
อันนี้จากร้านเจ้าสัวนะคะ
นี่
นี่เช่นกันเป็นหมูสะเต๊ะ
เป็นหมูสะเต๊ะที่เนื้อไม่แบน
ถูก
อืม
นี่
หนานุ่ม
หนานุ่มและอันนี้อะไรคะท่านคะ
เก๋มากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นหอยจ้อค่ะ
จ้อ หอยจ้อ
หอยจ้อนะคะ
หอยจ้อ
ทอดมันหมูหมี่กรอบ
มีกรอบแล้วก็
นะคะ อันนี้เมื่อกี้หมูหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้มีออกแอบออกไป สามสี่ไม้
ออกไปเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เลยค่ะ อยู่ในท้องคุณบูม
เอากลับเขามาคืนแล้วค่ะท่านแต่เอากลับมาแ
เออเห็นแอบออกไป สามสี่ไม้
แบบไหน
ค่ไม้
ชิมก่อนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไง
อร่อยมากค่ะ
อร่อย
อร่อยมากค่ะ
ซึ่งแปลว่า
ค่ะ
อืม
ในงานนี้นอกจากเราเนี่ย
ทอดมันก็มี
จะได้ช็อป
ค่ะ
เรายังได้ชิม
ถูกค่ะอืม
ต้องไปนอกเหนือจาก
ต้องไปชิมข้าว
ต้อง
นั้น
ผัดเจ๊กเชยไข่ผำที่บอก
ไปค่ะ
นี่ไง
ใช
มีอีกอันห่นึ่งเหรอคะเห็นเขาบอกว่าผัดหมี่ไทยยวนคือยังไงคะ
ใช่ค่ะ ใช่ผัดหมี่นี่ค่ะ เป็นเมนูเหมือน signature ของ
รสมันเหมือน
ตำบลต้นตาลอำเภอเสาไห้นะคะ
รสเหมือนผัดหมี่โบราณไหม
ค่ะ
ใช่ มันเหมือนผัดหมี่
คะ
มันไม่เหมือนผัดหมี่สีชมพูนะ มันคนละแบบค่ะมันจะมีน้ำซอสซึ่งอีกมันจะมีความเปรี้ยวความหวานความนัว
อืม อร่อย
อุ้ยคน
ส่วนข้าวผัดอันนี้ที่บอกว่าเป็นไฮไลท์
อืมสามพื้นที่
ค่ะ
คือยังไงนะคะพี่คะ
เนื่องจากว่าเรามีข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่อนุรักษ์วักไว้ก็เป็นข้าวเจ๊กเชยเสาไห้ค่ะ แล้วเราก็เลยมาดัดแปลงเมนูว่า เอ๊ะ คนจะทานข้าวเสาไห้ก็จะจะมีความแข็งไม่กล้าทานใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณสมบัติของข้าวเจ๊กเชยเสาไห้บ้านเราเนี่ยก็คือเป็นข้าวได้
ค่ะ
จี ไอ แล้วก็อิ่มนานน้ำตาลน้อย เราก็เลยมาลองดัดแปลงว่างั้นลองมาผัดข้าวสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย
ไอเดียที่ใส่ไข่ผำอันนี้คือยังไงคะ
เนื่องจากว่าในชุมชนเราอ่ะมีไข่ผำขึ้นเป็นจำนวนมาก
อืม
แล้ว คนในชุมชนก็ไม่เห็นคุณค่า เราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วมันเป็นอาหาร superfood ข้าวเราก็เป็นข้าว จี ไอ ข้าวเราเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่อนุรักษ์ไว้ แล้วมีไข่ผำในชุมชนแล้วเราน่าจะมาเพิ่มมูลค่าให้มีความ มากขึ้น แล้วก็ชุมชนน่าจะมีรายได้มากขึ้น ไข่ผำก็น่าจะขายได้
กระจายรายได้
ไก่ก็คือตัวใหญ่มันเตะตามากๆอันนี้คือไก่จากที่ไหนอะไรยังไงคะท่านคะ
ตัวใหญ่มาก
อันนี้คือไก่งวงนะคะไก่งวงจากลึชาฟาร์มอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ตัวใหญ่มาก
ค่ะ
เนื้อจะไม่เหมือนไก่
ทั่วไปที่เราเคย
ทั่วไป
ค่ะ
ทาน
จะไม่เหมือนทั้งไก่บ้าน จะไม่เหมือนไก่ทั่วไป มันจะมีความผสมผสานระหว่างเนื้อสองอย่างนี้
เหรอ เออต้องไปลองค่ะ
ดังนั้น ต้องไปลองค่ะว่ามันอร่อยยังไงค่ะนี่มีเนื้อด้วยนะคะนำมาทำสเต็กทำอะไรนี่ต้องบอกว่า
นี่ สเต็กมี มีขายแบบนี้เลย
จะเอาแบบว่าเออเขาเรียกว่าระดับไหน medium rare rare หรืออะไรเลยได้หมด
มีหม ด โคขุนเนื้อพวงก็เอาไป
พวง
เออ
ย่างเองทอดเองได้เลย
ถูกใช่ค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้วน่าไป
อร่อยมากมีทุกอย่าง
ฝากงานหน่อยค่ะอยากไปช็อปแล้ว
นะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ให้มาที่งานสระบุรีเนี่ยค่ะ Central of Food Expo นะคะ ในวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ โมงถึง สาม ทุ่ม ณ ลานโดม ติดแอร์หน้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ท่านจิตินันท์ชวรินทร์นายกเหล่ากาชาดสระบุรีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
มากเลยนะ
นะคะแล้วขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
คะ
คุณพี่ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อุ้ยอยาก
บูมได้กลิ่นเค้กหอมหอมอ่ะว่า
เอ อ
บูมอยากกินเค้กอ่ะ
ไปแล้วเหรอ
บูมเหมือน บูมเหมือนเห็นผลไม้ เห็นมะยงชิด
พายข้าวเหนียวมะยงชิดชีสเค้ก
เห็นทุเรียนเห็นแบบบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่อุ้ยเห็นอะไรเต็มไปหมดเลยพักกันสักครู่แต่บูมขอนั่งรอก่อน
ไปแล้วค่ะ
บูมจะนั่งกิน
อุ้ยไปแล้วเหรอ ไม่ส่งแขกก่อนเหรอ
ท่านกินด้วยกันไหมคะ
ช่วงหน้าค่ะ
หยุดรู้แล้วว่ามัน
เรื่องขนม
so good แต่บูมหยุดก่อนเดี๋ยวจะพาไปถนนสวนผักตลิ่งชัน
บูมมันต้องหยุดแล้วนะ
เพราะว่าตรงเส้นอย่าหยุด
เอาด้วยเหรอ
เดี๋ยวจะพาไปถนนสวนผักตลิ่งชันก่อนเพราะว่าเขาจะมีร้านหนึ่งชื่อว่าร้าน
จ้ะ
Craft Cafe and Studio เป็นร้านที่น่ารักมากมีแต่ของอร่อย เรียกได้ว่าอร่อยแบบตะโกนเลย ไปกันเลยค่ะ
กลัวแล้ว
ไปกันเลยค่ะ
ตะโกนไง
เป็นสไตล์แบบมินิมอลค่ะ แบบโทนแบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถให้ลูกค้ามาถ่ายรูปได้ ถ่ายแบบถ่ายอะไรได้ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเอาเสื้อผ้ามาถ่ายแบบ ร้านจะเน้นโทนสีขาว ก็จะได้ดูสบายตาค่ะ แล้วก็มีขนมอาหารเครื่องดื่มให้เลือกเยอะแยะมากมายค่ะ
เป็นคาเฟ่น่ารักสไตล์มินิมอลญี่ปุ่น คาเฟ่นี้นะเขามีมุมถ่ายรูปเยอะมาก
มันแม่รู้
แล้วที่เห็นอยู่มีข้าวผัดค่ะ เป็นข้าวผัดคราฟคราฟค่ะ เป็นข้าวผัดอเมริกันทานคู่กับไข่ดาวไส้กรอกไก่ทอด ข้าวไข่ข้นต้มยำกุ้ง ข้าวไข่ข้นราดด้วยต้มยำกุ้งรสชาติเข้มข้น
อันนี้น่ากินอ่ะ
พิซซ่าแฮมชีสเป็นพิซซ่าแป้งที่แบบหนานุ่ม นี่ของหวานเขามีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแพนเค้กสตรอเบอรี่
อุ้ยอันนี้น่ากินจัง
แป้งแพนเค้ก top ด้วยครีมสตรอเบอรี่และสตรอเบอรี่สด
ขนมอร่อย
ส่วนอันนี้คือ Croffle Mix ค่ะ เป็นครอฟเฟิลอบสดใหม่ เสิร์ฟมาพร้อมกับครีมชีสและผลไม้สดๆ top ลงไปแบบนี้เลย
อ๋อ
อันนี้คือเครื่องดื่มนะคะที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้และอเมริกาโน่น้ำส้ม และยังมีสตรอเบอรี่ with love ร้านอยู่ตรงนี้เองแม่สวนผักน่ะ
น่ารัก ก็คือตรงตรงข้ามโรงเรียนเพิ่มพัฒนาลูกโรงเรียนลูกเลย
พุทธมณฑลสายสองน่ะ นี่เลยหน้าทางเข้าถนนสวนผักเขาเปิดทุกวันนะแม่นะ
ใช่
แปดโมงจนถึงสองทุ่ม Craft Cafe and Studio
เอามาเลยเลยเลย
อ้าวอย่าเถียงกันอย่าเถียงกันนี่อะไรเนี่ย
เออ อือหืออันนี้
ทำอะไรเนี่ย
แต่ก่อนอื่นร้านนี้
ร้านอะไรอ่ะร้าน
Bake
ร้านอะไร
อะไร
Journey อร่อยมากเป็นเค้กแบบ
สรุปเจอไหนเจอไหน
เจอนี่
Journey แหละเป็นเบเกอรี่ homemade มากอยู่แถวย่านคลองสานไปทานกันค่ะ
หลักๆเนี่ยจะมีแบ่งเป็นเนื้อเค้กแล้วก็เนื้อพายนะคะ เนื้อพายก็คือจะเป็นตัว crust ค่ะ แล้วก็เป็นเนยสดนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นท็อปปิ้งต่างๆ ค่ะ เช่นครีมชีส เนื้อเค้กนะคะ เราก็จะมีเป็นแมคคาเดเมีย salted caramel ค่ะ Black Forest ไม่อยากให้พลาดกับ Bake Journey นะคะ คัดสรรวัตถุดิบท้องถิ่น แล้วก็ที่สำคัญคือหวานน้อยด้วยค่ะ
มันมาจากสองคำก็คือ bake ก็คือการอบขนม และ journey ก็คือการเดินทาง Bake Journey นะคะ สื่อถึงเส้นทางของเจ้าของร้านที่ได้ไปพบเจอวัตถุดิบจากหลากหลายทั่วโลก แล้วนำมาสร้างสรรค์ขนมในสไตล์ homemade เน้นการใช้วัตถุดิบที่ดี ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่เกาหลีอย่างเงี้ยขึ้นชื่ออยู่แล้ว
จริง
ชาเขียวมัทฉะพรีเมียมจากอุจิ
เลิศอุจิเลยอุจิเลย
โอ้โหเป็นแหล่งเป็นแหล่งชาเขียวเลยใช่แม่ เนยนำเข้าจากฝรั่งเศส แล้วมาผนวกกับผลไม้ไทยตามฤดูกาล
อ่า
เลิศที่สุดนะคะ เมนูแนะนำก็คือพายข้าวเหนียวมะยงชิด บานอฟฟี่มัทฉะเขาใช้ชาเขียวนำเข้าจากเมืองอูจิประเทศญี่ปุ่น ผสมผสานกับคาราเมล
อันนะ
เนื้อจะเนียนนุ่มเลยนะคะแล้วก็ยังมีสตรอเบอรี่ชีสพาย
อ้าว ว้าว อร่อยมาก
คือ ชีสพายมันดีตรงหวานน้อยชีสนำเข้าจากฝรั่งเศสด้วย
อ่า
แล้วไปผสมกับสตรอเบอรี่เกาหลีคือดีมาก
ดีมาก
ใช่ mixed fruit พานาคอตต้าค่ะ เป็นพานาคอตต้าสาย healthy เนื้อเขาจะเนียนจากนมสดส่งตรงจากฟาร์มที่ลพบุรีนะ ชีสเค้กมะตูมเขาใส่เนื้อมะตูมไปด้วยเป็นมะตูมเชื่อมแบบโบราณ ผสมกับชีสเค้กเคี้ยวแล้วมันก็จะมีความหนึบๆของมะตูมนะคะ
อ่า
ช็อกโกแลตชีสเค้กเนื้อเข้มข้น ด้านบน top ด้วยมาร์ชเมลโล่สด ส่วนเครื่องดื่มก็ดูดีไม่แพ้กันจะเด็กๆนะคะ Rose ลิ้นจี่โซดา เป็นไซรัป homemade ผสมกับลิ้นจี่สดหอมหวานมาก แล้วยังมี butter beer นะคะไซรัป homemade จากวานิลาพอตนะคะ Envy Coffee เป็นน้ำแอปเปิลสกัดเย็นสด top ด้วยกาแฟ หอมเข้มข้นลงตัวมาก ๆ นะคะ ไปชิมกันร้านเปิด เก้าโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งหยุดวันจันทร์ค่ะ อยู่ซอยเจริญรัตน์ ยี่สิบ คลองสานกรุงเทพ ร้านดีๆ ก็เยอะคลองสานอุ้ยอะไรอะบูมกินอะไรน่ากินมากอะ
ว้าว ดูเรียนข้าวเหนียว durian you know
ทุเรียนเหรอ ข้าง เดี๋ยวก่อนข้างล่างเป็นข้าวเหนียวเลยเหรอ
เป็น crumble เป็นข้าวเหนียวเป็น
อือหือ
โอ
ชีส้แล้วก็เป็นทุเรียน
ย
on top
อือหือ
น่ากินน่ะโหดูดิ
เลิศ
ของเขานะคะ ดูน่ากินทุกอย่าง
หน้าตาดีมากเลยที่สำคัญคือ
ไม่ต้องชมค่ะ ไม่ต้องชม
วัตถุดิบไง
หวานน้อย
หน้าตาดีอยู่แล้ว
วัตถุดิบไหนอันนี้ชาเขียวจากอูจิใช่ไหม
หวานน้อย อะอย่างอย่างนี้ก็จะเป็น
ใช่ อันนี้เป็นเอ่อ
ช็อกโกแลตเหรอ
เชอร์รี่เชอร์รี่
เชอร์รี่
ช็อกโกแลตเชอร์รี่
อันนี้คืออร่อยมาก
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชีสบลูเบอร์
ชีส
บลูเบอ
รี่
พายชีส
รี่
ที่ที่เขามีเขามีความแยมแบบจิ้ม
พาย
ใช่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 
dip ได้อีกอันนี้สตรอเบอรี่ก็มีแยกแยม
อืม
ใช่แล้วที่เอ่อตัว
ให้
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
ตัวชีสของเขาอะที่เขานำเข้ามาจาก
อ่า
ฝรั่งเศสอะ
ใช่
กินเข้าไปคือ bonjour เลยแต่ถ้าสมมติ
บงชู
เออ
ว่ากินสตรอเบอรี่ก็จะแบบ
เป็น
กมองตา
안 녕하 세
Korean
เลวู
요
Korean Korean
เป็นลูกครึ่ง
ส่วนอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้คือชาเขียวคุณแม่
ชาเขียวเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
อร่อยมาก เราเคี้ยวมันเหมือนมีเนื้อลูกตาลอะไรป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
มาจากเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องชาเขียวเลยโดยตรง
ใช่เป็นบานอฟฟี่บานอฟฟี่กับชาเขียวอูจิ
อร่อย
แต่อันเนี้ยสำคัญมายงชิด
ชะ
เออไหนลองชิมสิลูก
มายงชิดย่าต้องลองอันเนี้ย
เขาบอกว่ามีเฉพาะหน้าฤดูกาลเพราะฉะนั้นเราต้องกินก่อนเดี๋ยวหมดฤดูกาล
มีเฉพาะหน้าฤดูกาลของมายงชิดเท่านั้น
ใช่ แล้วคือจะบอกว่าเขาจะมีในส่วนของ crumble
ตายแล้ว
แล้วก็จะมีข้าวเหนียวด้วย
อืมอืมอืม
เพราะว่าคือหน้าคือคือของเขาอะมันคือข้าวเหนียวมะยงชิดเนี่ย
อร่อย
อ่า
มะยงชิดอร่อยมาก
เหมือนอันเนี้ยข้าวเหนียวทุเรียนอะคือเขาจะไม่ใช่แค่เป็นแบบว่า crumble แล้วเป็นชีสแล้วเป็นทุเรียนเหมือนร้านทั่วไป
เออ
อันเนี้ยคือเขาจะใส่แบบ sticky rice ลงไปด้วย
อืม
แปลว่า
sticky rice แปลว่า
แปลว่าข้าวเหนียวจ้ะ
ข้าวเหนียว
จ้า
อย่า
ง่ายเลย
ส่วนอันนี้ก็คือ
อุ๊ยอันนี้
crumble apple crumble
Apple crumble
นี่อันนี้ชีสเค้กมะตูมแม่เคี้ยวมะตูมหนึบๆเหลือครึ่งชิ้นละ
อืม
ร้านอยู่เอาง่าย
ย่าอันนี้ย่าชอบแน่นอน
เจริญรัตน์
ๆร้านร้านอยู่ตรงคลองสาน
ของสารเจริญรัตน์ยี่สิบเมื่อกี้
คลองสาน apple crumble
อันนี้เป็น Apple Crumble ดีมาก
โอ้ยดี
อร่อยมากย่า
คือ หวานน้อยแล้วรู้สึกแบบความ healthy อ่ะ กินเข้าไปแล้วรู้สึกสุขภาพดี
เนาะ
อยากจิบชาอยากชาร้อน
อยากได้ชา ฉันต้องมีชา
อยากชามาก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวสั่งให้จบ
จุบนี่เขาใครเหรอคะเห็นเราพูดกันถึง
จบ ชาร้อนจุบ
โอ้
เอ๊ะ
อืม
โอเคข่าวต่อไป
โทษนะเขาใช่โปรดิวปะวะ
เออใช่ป่าวะ
ไม่แน่ใจ
ดูเขาพูดจิกๆไม่น่าใช่หรอก
เออไม่น่าใช่หรอก
ไม่น่าใช่ไม่ใช่
น่าจะ น่าจะเป็นท่าจากเรื่องอะไรสักเรื่อง
ใช่ เขาเป็น General Bay อ่ะนี่จะบอกว่าชาไม่มีไม่เป็นไร จะพาไปแบบว่าจิบกาแฟหนอนหนังสืออย่างเรา
อุ้ยหนอนหนังสือ
ว่างๆก็ชอบอ่านหนังสืออ่านนิยาย ชอบแบบว่าเหมือนเป็นคนแบบ
เออ
คือจริงๆก็คือแบบ
เธอไม่ใช่หนอนหนังสือ
เออดูเป็นดูเป็นหนอนเหมือนกันนะ
เธอเป็นหนอนชาเขียว
ดู
จะบอกว่าที่นี่เขามีหนังสือกว่า แปดหมื่น เล่มให้คุณนั่งอ่านจนตาแฉะ
อุ้ย
คุณจิบกาแฟไป คุณดื่ม สาม วัน สาม คืน คุณไม่นอน คุณอ่านหนังสือที่นี่ แปดหมื่น เล่มได้เลยค่ะ House of Bean Book Cafe ค่ะ
หน้าแรกก็หลับแล้ว
นี่ค่ะ ร้านนี้หนอนหนังสือจะต้องไป House of Bean Book Cafe เป็นคาเฟ่แห่งใหม่ที่เปิดมาได้เดือนกว่าๆคุณ แต่คุณดู
หนังสือเยอะมาก
โอ้ยเลิศคุณกลายเป็นจุดเป้าหมายของคอกาแฟและนักอ่านนะคะ ด้วยคอลเลกชันหนังสือการ์ตูนสะสมมากกว่า
การ์ตูนญี่ปุ่น
แปดหมื่นเล่มคุณ เขาให้ลูกค้าเนี่ยได้นั่งอ่านกันแบบเพลินๆเลย
อืม
แล้วก็จิบกาแฟคุณภาพระดับรางวัล
แต่เขาทำร้านน่ารักมาก
เนาะเนาะคุณไปกันได้เลยนะคะ ที่ร้านนี้นะคะ คือเขาเนี่ยใช้เมล็ดกาแฟจากโรงคั่วไทยที่ได้รับรางวัลระดับสากล อย่างเช่น Roast Runner นะคะ ได้รางวัลจากออสเตรเลียและเยอรมนีค่ะ แล้วก็ยังมี Wonder Room บี เค เค นะคะ แชมป์ Thailand National Coffee Roasting สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง มีเมล็ดกาแฟให้เลือกถึง เก้า ตัวค่ะ แนะนำนะคะไปถึงสั่งอเมริกาโน่ค่ะ เป็น marathon blend นะคะคั่วกลางติดกลิ่นส้มปลายๆละมุนดื่มง่าย มีลาเต้เย็นนะคะ เมล็ดกาแฟจากไร่วาวีเชียงรายค่ะ มัทฉะลาเต้ มัทฉะเกรดพรีเมียมนะคะ เป็นเกรดแบบพิธีด้วย ceremonial นะคะคุณ แล้วก็มีช็อกโกแลตเย็นทำจากโกโก้คุณภาพชั้นดีหอมเข้มข้นรสชาติช็อกโกแลตค่ะ
ดูน่ากินจัง เออ
และใครเป็นคอนักอ่านคุณและคอกาแฟ
เนี่ยเราก็นั่งเขามีที่ให้นั่งอ่านอย่างนี้เลย
แนะนำอุ๊ยดีอ่ะดีเอาจริงๆหาการ์ตูนอ่านอย่างเงี้ยยากมากเลยนะ
อยู่ตรงไหนอ่ะอยากไป เนาะสมัยนี้ไม่ค่อยแล้วเด็กก็ไม่ค่อยรู้จัก
ใช่ ร้านอยู่เสนานิคม สี่สิบสอง แยก หก ค่ะ ไปกันได้จระเข้บัวลาดพร้าวนะคะ
แล้วหนังสือการ์ตูนเขายังดูใหม่ๆอยู่เลยนะ
น่าไปมากสมัยก่อนเราไปก็คือหนังสือก็จะมีแค่เช่าไม่ก็ซื้อยกแพ็คอะไรอย่างเงี้ย
จริง ให้เช่าให้ใช่ซื้อกลับบ้าน
แล้วมันอยู่ที่บ้านมันปวกกินไง แต่นี่เราก็ไปที่ร้านเอ้ย
จริง เราไปนั่งกินกาแฟด้วย
เขาฆ่าปวกเรียบร้อยแล้ว ไปจิบกาแฟกัน
เฮ้ย
วันนี้ขอบคุณชูพิธีกรนะคะ จากอัญชวิกาด้วยค่
จ้
วันนี้พวกเราสาม
ะ
า
คนลาไปก่อนค่ะพวกเราผู้
ผู้หญิง
ผู้หญิงยกกำลัง
หญิงยกกำลัง
ยกกำลัง
แจ๋ว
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 อย่าลืม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไปงานนะคะ
ไปงานนะค
สระบุรี
ส
ะ
นะเซ็นทรัลออฟ
ระบุรีค่ะ